มาว่ามีการเก็บ
น้ำดีไหม
ข้อมูลอย่างน้อยๆสี่ สี่อย่างนะนั่นคือ
ก็ดูเดี๋ยวเราดูว่า น้ำมันจะเชื่อมกันไหมมันผ่านตรงไหนเดี๋ยวเราจะได้อันนี้
อุณหภูมิของอากาศ อุณหภูมิของน้ำ
ต่อ
นะแล้วก็
อย่างเช่นประเภทสอง
ความใสความขุ่น
จุน
ของน้ำแล้วก็
จุน งาน
ความเป็นกรดเป็นด่างค่า พี เอช ก็เก็บหลักๆไว้สี่ข้อมูลนี้เพื่อที่จะเก็บเป็นสถิติ
มันจะลงมา นะตอนนี้ทำน้ำจริงเนี่ยประเภทตอนสามที่มันจะลอย
เพื่อเฝ้าระวังคุณภาพของน้ำ ในแต่ละชุมชนนะฮะก็ถือว่าเป็นโครงการเครือข่ายที่ดีครับ
นะ มันจะลอยตอนปลาย
คือ
จะเป็นทาง
ถ้าสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องเก็บข้อมูลได้
ทางนู้นนะฮะทางจะลอยไป
เป็นระยะระยะแล้วก็อัน
ลุงเลย
สม่ำเสมอ ผมคิดว่า
ต้น
จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการ
อย่าง เขตทางจะเป็นแม่น้ำลาว
สังเกตความเปลี่ยนแปลงของคุณภาพ
น้ำลาวจะไหลลงแม่อิน
น้ำในแหล่งน้ำต่างๆที่เราได้เก็บตัวอย่างมาเป็นอย่างดี
ตอนปลายของแม่อินไหลลง
และที่สำคัญอาจจะมีการเชื่อมโยงนำไปใช้ประยุกต์กับ
แล้วก็เนี่ยเชื่อม เชื่อมกันอยู่
น้ำในหนองเล็งทรายเราได้ตัวนะวันนี้ผมก็ถือว่า
แต่ตอนนี้เรานำเรียนว่าเขต สองครั้งเนี่ยมันจะไหวไหม
คุณต้อยนะฮะเจ้าหน้าที่ของเขตทำลายสปาหนองเล็งทรายก็
ต้องต้องคุยกันตอนนี้
ได้สายด่วนมาหาผมว่ามา
แต่ชุดชุดที่ตรวจไปเนี่ย
เก็บ ข้อมูลเพื่อที่จะเอาไป
หนึ่งปีน่าจะพอ
adapt
หนึ่งปีน่าจะพอถ้าไม่พอท่านบริษัทหามาทดสอบหนึ่ง
ประยุกต์เข้ากับอัน การเก็บตัวอย่างน้ำของหนองเล็งทรายตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญอย่างหนึ่งครับผม
ต้องเรียนเดี๋ยวผม ประสานแล้วเอาเอามาให้ นะครับถ้าผอผมแกชอบเดินทาง
ตอนนี้เรามาดู
ผอผมผ่านทางเรือนท่านเดี๋ยวผมก็ฝากผอ
คณะครูเปิ่นอู้กันตอนสักน้อยกันครับผม
ผอผมพูดง่ายแกชอบประเทศ เนาะ แกจะเรียนให้ฝากนิดนึง
ก็ ว่า ถ้าจะลงแค่ข้อมูลของ แหล่งน้ำใกล้โรงเรียนให้แค่สองสัปดาห์แค่แค่นั้นก่อนเบื้องต้นถูกไหมคะ
ครับ ครับเบื้องต้นแค่นั้นก่อนแต่หลังจากวันที่ห้าเราค่อยมานั่งคุยรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่ง
แล้วส่วนของวันที่ห้าที่บอกว่าจะมาร่วมกิจกรรมเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนคะ
รูปแบบวันที่ห้าเนี่ย เราจะเอาแบบไหนครับอย่างอย่างผมนำเรียนตอนเนี้ยก็คือใครมีอะไรเอามาโชว์ เอามาแสดง
ป้ายเปิด ป้ายเปิดเลยครับ
ไปเปิดเลยครับเพราะว่าเราอยากเราอยากให้เป็นมหกรรมที่ได้ได้เห็นว่าโรงเรียนทำอะไรไงเพราะว่า
ถ้ามันยังไม่มีนะคะเพิ่งเริ่ม
ไม่เกี่ยวกับน้ำ
ไม่ไม่ต้องเกี่ยวกับน้ำแล้ว
เรื่องสิ่ง
อ่ะ
ผม
แวดล้อม
ก็เพิ่งเพิ่ง
อาจารย์เชื่อผมเถอะ
เพิ่งมาเนี่ยถ้ามันยังไม่มีทำยังไง
ไม่ อาจารย์เชื่อผมเถอะว่าไม่มีโรงเรียนไหนไม่มีกระบวนการทางสิ่งแวดล้อมมีคุณครูวิทยาศาสตร์
อันนี้
มันมีแต่โชว์เอาไปโชว์ได้ไหม
ส่งโครงงานไปประกวดอะไรพวกเนี้ย
เชื่ออยู่ว่าครูสามารถเนรมิตได้แต่ว่ามันไม่มีอะไรเงี้ย
ครับ เราเราก็เอามาเอามาร่วมแสดงกันเพราะวันนั้นจะมีเครือข่ายคือสำนักงานทรัพยากรมาด้วย นะครับเนาะที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ย
เป็นโจทย์ใหญ่นะ
สำนักทรัพยากรมาด้วย เขตรักษาพันธุ์
นะ
เอาที่นี่
หนึ่งเขต
ฮะ
มาด้วยอุทยานสามอุทยานเนี่ยผมจะเชิญมาทั้งหมด
เอาที่นี่ ไม่เกี่ยวเลย ไปหาก่อน ไปขอคนน้อยคนนี้น้อยจะไป
นะครับ อุทยานสามอุทยานที่ผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ยผมจะเอามาทั้งหมด นะครับแล้วเขตห้ามล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าของเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ดูผลงานแกเนี่ย
ใช่
ให้หนึ่งบูธแกเอาสามบูธเนี่ย
งานเข้าอีกแล้ว
ลองดู เดี๋ยวเราก็จะมีเครือข่าย
แล้วก็มีพรุ่งนี้เสาร์กับอาทิตย์จะไปลงพื้นที่ตรงไหน
นะครับสถานที่เนี่ยเรากำลังจะ
ไปหมดแล้ว
จะเล็งเอาที่ชุมชนนะครับ
ใครไปหมดแล้ว
ก็ได้ค่ะ
ชุมชน
มันพูดเลยประมาณจนตอน
ได้เข้ามาดู นะครับตอนนี้
ไป
เรื่องหาเงินหาทองเนี่ยเป็นเรื่องของทางนี้
ไปเถอะแล้วโรงเรียนที่โรงเรียนก่อนเนาะ
เรามีหน้าที่ขนของไปแสดง
เอา มันนโยบายนี้
นะครับ
คุยกันโรงเรียนก่อนเราจะมาด้วย
ผม
เชิญครับ
ของผมนี่คือ ที่ดูแล้วคือเรื่องแหล่งน้ำอะไรพวกนี้ไม่ได้ทำจริงๆนะครับแต่ของผมจะเป็นทางทางอ้อมมากกว่าอย่างของผมอย่างเช่น บ้านพลังงานสะอาดก็คือ ได้ทำก็คือเกี่ยวกับงานพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์อย่างเงี้ยครับมันไม่ได้มันไม่ได้ตรงกับของเขาว่าต้น ป่าไม้ต้นน้ำหรือว่าอะไรพวกนี้ครับก็คือออกมาลักษณะแบบนี้ได้ไหม
ได้ครับเราเอามาเอามา
<laughs> ออกตัวก็คือไม่ได้ตรงตรงเป๊ะ
เอามาร่วมกัน
มันมันก็คือ
มาร่วมกัน
ลดพลังงานจากคาร์บอนอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มาเป็น พลังงานสะอาดจะเป็นประมาณนั้นไปก่อนแต่ถ้าเป็นน้ำเป็นต้นไม้เนี่ยไม่มีอะดูแล้วเหมือนว่าไม่มี
วันนี้คุณเอาเด็กมาไหม
นะครับ
วันนี้เอาเด็กมาไหม
เอามาครับเอามาครับ
เนี่ยเดี๋ยวไอ้เด็กพวกนี้มันก็จะส่งรายงานเรื่องน้ำน้ำไปแต่ของโรงเรียนก็เป็นเรื่องของพลังงานนั่นแหละเราก็ไปตีเรื่องเป็นเครดิตคาร์บอนไป
อืม ใช่ใช่ประมาณน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ
เป็นเป็นได้เหมือนกัน
เป็นคาร์บอนต่ำ
ใช่
ครับครับลดพลังงาน
เชิญเชิญครับเชิญครับ
ผมโรงเรียนโอเคนะครับ ที่ผ่านมานี้ในเรื่องของคุณภาพน้ำเนี่ยโรงเรียนไม่ได้ทำนะครับ จะเน้นในเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับ แล้วทีเนี้ยในวันที่ห้าเนี่ยครับ มันก็ใกล้นะครับ คือ โรงเรียนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็อยากจะขอสนับสนุนนะครับในเรื่องของ ข้อมูลสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะครับ เดี๋ยวโรงเรียนจะไปทำข้อมูลพื้นฐานนะครับ อยากจะได้ระวางแผนที่ ที่เป็นลุ่มน้ำนะครับสันปันน้ำนี่เป็นบ่อสิบสองนะครับจนถึงแม่น้ำอิงนะครับเนาะอยากได้ระวางแผนที่ที่ตึงตึงพิกัดมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทางโรงเรียนนี้ก็จะไปทำ ไซเส้นนะครับ เส้นน้ำพื้นที่รับน้ำนะครับแล้วก็จะไปทำข้อมูลสารสนเทศในการวัดค่านะครับที่เป็นของซอฟต์แวร์นะครับที่ทาง ทางนี้มีมีอยู่แล้วนะครับอยากจะขอสนับสนุนได้ไหมครับ
ฝน เรา ให้เจ้าที่เราไปจับ จี พี เอส เขาได้ไหม
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เจ้าที่อุทยานไปช่วยจับ
Map Info ก็ได้ครับหรือ
จีพี เอส
Art View ก็ได้ครับเนาะที่มีพิกัดนะครับเดี๋ยวทางโรงเรียนจะไป
ดงดงเจนใช่ไหมครับ ดงเจนเนาะครับเนาะ
ไป ใช่ครับจะไปทำ point หรือ
โอเคแล้วถ้าผม
เดี๋ยวผม
ก็รอยต่อระหว่างเชียงรายเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตรงบ้านป่าไม้เหลืองอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขอให้
น้ำมันมีหน้า
ให้แม่ปืนไปจับ จี พี เอส ให้ไปขึงให้เนาะฝนได้อยู่เนาะ เดี๋ยวโทรหาหัวหน้าเอง
จะได้สอนเด็กทำนะครับ ทำแผนที่นะครับจะได้รู้ว่า แม่น้ำที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยมีกี่สายระยะทางเท่าไหร่นะครับมีพื้นที่รับน้ำเท่าไหร่นะครับเวลาเราไปลงพื้นที่นะครับเราก็จะกำหนด point จุดในแผนที่เลยนะครับตามพิกัดนะครับ ตามพิกัดก็จะใส่ ตารางใส่ภาพ คลิกแล้วก็ให้มันแสดงขึ้นในแผนที่เลยนะครับ นะซึ่ง ทรัพยากรของป่าไม้ที่มีอยู่แล้วนะครับเนาะลุงเจนขอนะครับขอขอในเรื่องแผนที่และโปรแกรมนะครับ
โอ้ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรับไปครับแต่ ArcView นี่ เดี๋ยว จะจะลงจริงเหรอครับมันไฟมันใหญ่มากครับเครื่อง
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
เครื่องอืดหมดแล้วครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องไปลงให้ครับ
ครับผม
ผมถอดมาสามสี่รอบเลย ArcView นี่ ทำให้เครื่องผมอืด
โอเคครับผมพอจะได้ข้อมูล
ผมแบบนี้ก็ ได้ครับ
สรุปคร่าวๆนะฮะว่า
แต่ถ้าอาจารย์อยากได้ขนาดนั้นเดี๋ยว
วันที่ห้า
ใช่
มิถุนายนนี้นะฮะวันสิ่งแวดล้อมโลกก็จะมีการจัดมหกรรมบูธแต่ละโรงเรียนด้วยนะฮะแล้วก็
งบประมาณนำเสนอ
ทางเครือข่าย ของแต่ละโรงเรียนก็
เนี่ยเรากำลังรอฟัง
อาจจะต้องมีการนำผลงานของโรงเรียนที่เกี่ยวกับ
รอฟัง เอส ซีจี ถ้าเราไม่มีงบประมาณเนี่ยเรามาเองได้เลย
ระมัดระวัง
เนี่ยมันปัญหาว่า
คุณภาพสิ่งแวดล้อมนะเกี่ยวกับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมา
เดี๋ยว
นำเสนอในวันนั้นด้วยนะฮะ
คือคือถ้าถ้ายังไง
จะเป็นโครงงานหรือว่าจะเป็น
เอสซีจีมันตอบรับอะไรเรามาเนี่ยผมก็จะทำให้เป็นหนังสือการโรงเรียนแจ้ง
การจัดนิทรรศการแบบไหนก็ได้นะ โดยเฉพาะ เรื่องน้ำถ้าเป็นเน้นเรื่องน้ำได้ก็จะดีมากนะแต่ถ้าไม
ท่านผอนะครับแจ้งไปหาแต่ละโรงเรียนว่าเชิญชวนมา ถ้ามีงบประมาณเราก็
่ไม่มีในเรื่องของน้ำก็จะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้านอื่นๆก็ได้
เราก็จะจัดสรรงบประมาณนะครับแต่ถ้าไม่มีเราก็จะเชิญชวน
ก็ คิดว่าน่าจะมีการเอาข้อมูล ที่ น้องๆได้เอาอุปกรณ์ไปทดลองใช้เก็บข้อมูลแหล่งน้ำแหล่งใกล้เคียงมา
ไปไหนก็ตามอาจารย์
เสนอในวันนั้นด้วยนะฮะก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่
บรรยากาศหนึ่งก็ได้นะผม
คงจะต้อง มีผลงานเกี่ยวกับอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมหรือว่าคุณภาพน้ำมานำเสนอในวันนั้นด้วยเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้
ก็ได้ครับ ปล่อยฟรี
ครูแหลมเขาโยนมาให้แล้วนะงานเข้านะเพราะฉะนั้น
ปล่อยฟรีอาจารย์
ก็เดี๋ยว
ตัวงบประมาณเนี่ย
เรามาคอยติดตามดูกันครับว่า
มันก็จะยุ่งเพราะว่า
ในวันที่ห้าแต่ละโรงเรียนจะมีอะไรมา
ผมเล่าบริบทของศูนย์ให้ฟัง
โชว์กันบ้างแล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายจะ
สองคนนี้ไม่ยอมเล่า
มีผลงานอะไรมานำเสนอบ้างก็อย่าลืมคอยติดตามกันนะฮะสำหรับคลิปนี้
คือศูนย์สิ่งแวดล้อม ของลำปางเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะไว้
นะครับเขามีหน้าที่ในการสนับสนุน
อัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
นะครับตัวเขาเองเนี่ย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
งบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป็นพวกเนี้ย เป็นพวกเนี้ยครับ อย่างอื่นเนี่ยไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะ